วันนี้เราจะ ไปที่ แม่อูคอคือเป้าหมายหลักของเรานะคะ ไปถ่ายทุ่งดอกบัวตอง แต่ว่าความลังเลที่เกิดขึ้นเนี่ย ด้วยความที่เราออกกันมาจะมาประมาณจะบ่ายโมงแล้ว มันก็จะยุ่งยากนิดนึงถ้าจะขับไปที่ดอยแม่อูคอเลยถึงอ่ะน่าจะมืด ทีนี้เราก็เลยเปลี่ยนแผนกันว่าเดี๋ยวเราจะไปแวะนอนที่ม่อนหมื่นหมากกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเก็บทะเลหมอกฟูๆได้ในช่วงนี้แล้วค่อยตีรถออกมาขับไปดอยแม่อูคออีกทีหนึ่งทีนี้พอถึงดอยแม่อูคอแล้วเนี่ยก็จะชั่งใจกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะอยู่กันอีกคืนนึงหรือ เราจะตีรถกลับเลยนะคะ วันนี้มีมีพ่อมีแม่มีสมาชิกหลาย ๆ คนมาช่วยนะคะ เพราะว่าตอนแรกจะมากับแม่สองคนแล้วพ่อรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างอันตราย เส้นทางมันยาวก็เลยแบบเดี๋ยวมาด้วย แล้วก็ แม่เนี่ยไม่เคยมา เราก็ไม่เคยมาที่ทุ่งดอกบัวตองกันก็เลยอ่ะมาด้วยกันนะคะ มาเที่ยวแล้วก็เดี๋ยวดูแผนกันละกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ยังบอกอะไรมากไม่ได้เลย แต่ที่แน่ๆคือคืนนี้เดี๋ยวไปนอนที่ม่อนหมื่นหมากกันก่อน แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อนะคะ ตรงนี้ก็คือเลี้ยวขวาค่ะแยกดอยติเหมือนเดิมนะคะ เป็นแยกจากถนนซูเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง แล้วก็จะเลี้ยวขวาไปวิ่งที่ป่าซางเหมือนเดิมค่ะ เราจะไปม่อนหมื่นหมากก็คือใช้เส้นทางของดอยอินทนนท์นะคะ ไปแยกเข้าอำเภอแม่แจ่ม ตรงแถวแถวด่าน ด่านสองเนาะตรงนั้นนะคะ ก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปค่ะ
อยากสนใจ
อ่ะ วันนี้นะคะ สมาชิกของเรา <laughs> กล้องอยู่ไหนเนี่ยงง เอ่อ ให้พ่อขับก่อนนะ เพราะว่าเรา เซฟพลังงานไว้ก่อน แต่คิ้ววันนี้จะเข้มหน่อยนึงนะคะ ไม่ไม่ได้เขียนแบบนี้พอดีไปทำคิ้วรอบสองไปเติมคิ้วมา มันก็เลยจะเข้มนิดนึงค่ะ ข้างหลังนะคะ <laughs> สมาชิก <laughs> อันนี้เราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนแยกใหญ่ที่อย่างที่บอกมันจะมาจากหลายทางเนาะ จากเส้นคันคลอง จากเส้นของหางดงนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วเราก็มาจากเส้นซุปเปอร์ไฮเวย์ป่าซาง ก็จะมาเจอกันตรงนี้ เลี้ยวซ้าย ใช่ค่ะ
ไม่ว่า
ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะเลยไปอีกแล้ว ทางขึ้นของดอยอินทนนท์เดี๋ยวที่เราจะไปเส้นของแม่แจ่มก็คือทางขวามือเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเราจะเลยไปที่ไหน ไปร้านส้มตำร้านยำปูม้าเจ็ดยอดสาขาจอมทองนะคะ สปอนเซอร์ต้องเข้าละยำปูม้าเจ็ดยอด เพราะมากี่รอบคือกินร้านนี้ตลอดอร่อยจริงค่ะ ก็คือเดี๋ยวจะขับไปนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาขึ้นทางขวามือตรงนี้นะคะ ก็ ส่วนมากจะแวะซื้อหมูกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ ซี พี Fresh Mart นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวซอยตรงที่รถออก เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวลงไปได้เลย มันจะเป็นที่จอดเข้าไปของร้านส้มตำแล้วเนี่ย โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน โซนขายของอะไรไม่รู้เยอะมากเลย อันนี้เป็นแจ่มฟ้าค่ะนั่นก็ร้านส้มตำเนี่ยค่ะยำปูม้าเจ็ดยอด อันนี้แนะนำนะเชียร์เผื่อใครผ่านไปผ่านมา ที่นี่ก็ยังมีเอ่อเป็นโลตัสเลยนะคะ โลตัสใหญ่เลย ให้ให้ไว้มาซื้อพวกของที่ อาจจะเอาไว้ทำกินหรือใครที่อยากจะมาซื้อของที่นี่มีโลตัสเลยค่ะ ใกล้ๆกับแยกทางขึ้น แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายขึ้นไป นะคะ ในเส้นของดอยอินทนนท์จริงๆดอยแม่อูคอเนี่ยมันไปได้หลายเส้นทางค่ะ เส้นอำเภอฮอดก็ไปได้อีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่า รู้สึกว่าเส้นฮอดอ่ะมันจะ มันจะไกลกว่า แต่ว่าความความชันโค้งต่างๆเนี่ยมันจะน้อยกว่าเส้นนี้ ก็ก็ต้องเลือกกันดูอีกทีนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ตรงไปแม่อูคอเลย เพราะว่าเราจะขอพักคืนนึงก่อนที่แม่แจ่มนะคะ ก็เลยวิ่งเส้นนี้เอาค่ะ สำหรับด่านหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเราจะไปแม่แจ่มเนี่ยเราเราเหมือนไม่ต้องมาชำระเงินตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ขึ้นในอินทนนท์เนาะก็คือสามารถผ่านผ่านไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจากการมาประมาณ สองสาม ครั้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าวันหนึงมันมีระเบียบอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ก็ติดตามอัปเดตกันอีกที แต่ว่าโดยปกติถ้าเราจะไปแม่แจ่มเนี่ยเราจะผ่านตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะไปเลี้ยวตรงด่านสองนะคะ ก็คือเลยด่านสองไปนิดนึงเราก็จะเลี้ยวไปเนี่ยตรงนี้จะไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ไปแม่แจ่มเจ้า ค่ะ อ่ะโอเคค่ะ แม่แจ่มก็ ผ่านตลอดนะคะ <laughs> แต่ถ้าคนที่จะขึ้นดอยอินน่ะน่าจะต้องมีการตรวจประวัติการฉีดวัคซีนต่างๆ ตามระเบียบนะคะ ที่จุดตรงเมื่อกี้นะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะคะ เป็นไปได้เนี่ยช่วงช่วงลงขึ้นดอยลงดอย ก็พยายามใช้เกียร์ธรรมดาหรือแบบไม่ไม่ใช้คลัตช์เยอะคลัตช์ไหม้เบรกไหม้กันก็เยอะนะคะ เส้นนี้ ขับด้วยความระมัดระวังนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะถึงด่านตรวจจุดที่สองแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเป็นทางให้เราแยกไป ที่แม่แจ่มนั่นเองนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว ข้างหน้านี้จะเป็นด่านสอง ก็จะมีตรวจเข้มงวดนิดนึงค่ะ ไปแม่แจ่มเจ้า ขอบคุณค่ะ ไปนะคะ เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางเดียวกับที่จะไปป่าบงเปียงค่ะ แต่ว่าปีนี้ป่าบงเปียงคือปิดนะคะ น่าจะไม่เปิดแล้วแหละ คิดว่าเปิดอาจจะเป็นปีหน้าหรืออาจจะเลื่อนไปอีกเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะจะเซฟ คนในหมู่บ้านเยอะมากสำหรับป่าบงเปียงค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปแม่แจ่มก็คือเราจะวิ่งเส้นนี้แหละ ทางค่อนข้างแคบนะคะ แต่เป็นทางลาดยางจนถึงตัวอำเภอแม่แจ่มเลย อาจจะต้องระวังเรื่องของทางที่มันแคบแล้วก็คดเคี้ยวนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นไปป่าบงเปียงแล้วค่ะ แยกขวามือตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราจะตรงขึ้นไปไปอำเภอแม่แจ่มค่ะ เส้นทางนี้ลงก็คือลงยาวนะคะ ชันเลย ต้องลากเกียร์สอง เกียร์หนึ่งบางจุดด้วยซ้ำ ถ้าขึ้นก็คือน่าจะขึ้นยาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทางมันแคบอะขับอยู่ไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรได้นะคะ ก็ระมัดระวังจริงๆค่ะ ช่วงปลายๆที่เราจะเริ่มเข้าสู่ตัวแม่แจ่มอะประมาณสักสิบห้ากิโลเมตรก่อนเข้าตัวเมืองนะคะ ทางตรงนี้ก็จะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> ถ้าใครอยากเห็นทางของม่อนหมื่นหมากชัดๆอีกรอบนึงเนี่ย ให้ไปดูใน อี พี ของม่อนหมื่นหมากนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบเราไม่ได้จะเป็นที่นี่เป็นหลักเนาะ เราจะไปดอยแม่อูคอค่ะ ก็เอาถ่ายบรรยากาศในช่วงนี้มาให้ดูแบบป่าปลายแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ถึงแล้วเหมือนเดิม ฮับฮึบฮึบฮึบ มาแล้ว
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. Mm, the stories I've been told, they never seem to leave my mind. Mm, and this road that I am on, I gotta stay here for some time. Time has gone and I grew up. I somehow made it through without losing sight. Mm. And I still wonder where you are and if you found a way out from the dark. Mm. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. Mm, and this road that I am on, I gotta stay here for some time. Mm. Bruises, they come and they go, and we have to try and keep up, 'cause this life's so much more. Ooh, and I still wonder where you are. Ooh, if you found a way out, come seek me out.
อันนี้จะเป็นบ้านที่ เปิดให้ให้นอนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่วงก่อนเนี่ยไม่ได้เปิด ทีนี้เราก็ขอพี่บ๊อบ เพราะว่าให้พ่อแม่แบบนอนข้างในมันสะดวกกว่า แล้วก็ไม่ต้องไปกางเต็นท์นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องออกไปแม่อูคอเช้า ก็เลยไม่อยากเก็บของอะไรเยอะแยะ ทีนี้ตอนแรกปั๊มว่าจะนอนในรถ แต่เอาไปเอามาก็เดี๋ยวมานอนด้วยกันเลยค่ะ ก็เลยปูไอ้ที่นอนดีแคทลอนข้างในนะคะ แล้วก็คืนนี้นอนกับแม่เลยดีกว่า นอนนอนในห้องนี้กันทั้งหมด แล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าตื่นมาจะได้เก็บของอะไรง่ายๆ ก็ตีรถขึ้นไปที่ดอยแม่อูคอเลยนะคะ เดี๋ยวคืนนี้น่าจะจบแค่ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะไป จัดการธุระส่วนตัวแล้วก็เข้านอนค่ะ ได้ได้เดี๋ยวเขาจัด
หน้าที่จัดเราจัดเดไม่รู้จัดยังไงมันจะแมท ห่วงจังเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วจะไปเก้าอี้เนี่ย
เส้นทางจะเป็นเส้นทางลาดยางนะคะ ที่จะเป็นแบบสองเลน ก็ไม่ได้แคบไม่ได้กว้างเกินไปขับขี่กันได้ค่ะ แต่ว่ามันจะโค้งเยอะนิดนึง แล้วก็อาจจะมีพวกรถบรรทุกการเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ ขับสวนไปสวนมากันตลอดนะคะ เราจะวิ่งทางประมาณเนี้ยอยู่ ยี่สิบ กว่ากิโลนะคะ
แม่แจ่ม ตัวอำเภอหางป่า
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดแปด
อ่าไปปางอุ๋งก็ไปทางเดียวกัน เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ ป้ายอาจจะไม่ค่อยใหญ่ ก็ตาม จี พี เอส ได้เลย ขุนยวมอีก เจ็ดสิบเอ็ดกิโล
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ถนนยุบเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าค่ะ ตรงป้ายสีขาว ถ้าปางอุ๋งก็ไปทางเดียวกันอยู่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งสองหกสาม
โอเค ขุนยวมนะคะ โอ้วิวสวย แต่แถวนี้จะเป็นไร่ข้าวโพด
ขับต่อไปอีกห้าสิบสี่กิโลเมตร
วิวโดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ จะเป็นเหมือนภูเขาทำการเกษตรซะเยอะ ตอนนี้เราก็เริ่มแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณ สามสิบ กิโลจะถึงที่ดอยแม่อูคอค่ะ เราก็จะเริ่มเห็นสองข้างทางนะคะ จะเป็นดอกบัวตองแล้ว มันอาจจะไม่ได้แบบเต็มพื้นที่เหมือนที่แม่อูคอนะคะ แต่ว่าก็ ก็ ก็ข้างทางแบบเยอะเลย นี่ จะเป็นบางจุดนะคะ เนี่ยสะพานใหม่ สวยดี สะพานกิ่วลม พอใกล้ถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา หักศอกขึ้นไปค่ะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบท มส สี่พันเก้า
นี่ค่ะ
ขับต่อไปอีก สิบสี่ กิโลเมตร
อันนี้จะหักศอกเนี่ย อัดแล้ว ว้าว โอ้ สวยจัง
เลี้ยวขวา
สวยมาก โอ้โห เขาห้ามจอดแต่ยังมาจอดตรงนี้เนาะ
คนยังกันนอนนะ
จุดกลางเต็นท์ข้างล่างเหรอ เราต้องไปจอดไหนวะเนี่ย ปึ๊บ
ข้างทางเนี่ย
นี่ โอเค
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness
ตรงนี้จะมีจุดขายน้ำนะคะ ถ้าก่อนเดินเดินขึ้นก็คือจะอยู่ด้านซ้ายมือ แล้วเดินลงมาเติมน้ำตรงนี้เลยค่ะ ร้อนมากช่วงนี้
Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.
เส้นทางเดินขึ้นนะคะ ก็ จะ ประมาณนี้
Mm.
<laughs> มีเส้นทางเดินขึ้นไปยอดค่ะ <laughs> แม่เริ่มเหนื่อยค่ะ <laughs> ขาลงเดี๋ยวนั่งนั่งรถรางลง ฮะ <laughs>
You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Mm. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not like yours. Mm.
ด้วยแสงแดดที่ร้อนมาก เราจึงตัดสินใจ ไม่ค้างที่นี่และกลับบ้านในช่วงบ่ายๆเลย เป็นอีกทริปที่สถานการณ์ไม่ค่อยเอื้ออำนวย ให้เราได้เก็บภาพที่สวยงามไปมากกว่านี้ แต่ถึงยังไงก็ยังเป็นเวลาที่มีความหมายของเรามากๆ ทำในสิ่งที่ดี ใช้เวลาที่มีอยู่ให้ดีที่สุด ชีวิตคนเรามันสั้น เราไม่รู้เลยว่าเราจะเหลือใครอยู่ข้างเราบ้างในวันพรุ่งนี้ หรือไม่เหลือเลยแม้กระทั่งตัวเราเอง ให้ทุกวินาทีเป็นภาพความทรงจำที่งดงาม อย่าลืมดูแลพ่อแม่และครอบครัวกันนะคะ
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Mm.